ตอนที่55ใต้เท้าจางช่างเป็นผู้กล้าหาญจริงๆ ใต้เท้าลี่ต่างหากยังแข็งแรงอยู่เลย ครั้งหน้าเรานักไปดื่มด้วยกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าชนแก้ว ฮ่าพวกสหายแก่ เหตุใดฝ่าบาทถึงเรียกตัวพวกท่านพี่ซีไป น่าเบื่อจะตายอ่ะ ฟู่ซานเจ้า เอ๊ะ ฟู่ซานล่ะ เฮ้อ วันนี้เกิดเรื่องขึ้นตั้งมากมาย ในที่สุดข้าก็ได้พักเสียที ต้องคิดหาวิธีว่าควรทำอย่างไรหลังจากที่มีคำทำนายใหม่เกิดขึ้น ฟู่ซานบอกว่าจักรพรรดิแห่งเพลิงไม่ได้ถูกสวรรค์กำหนดไว้ เช่นนั้น ข้าเลือกใครสักคนและช่วยให้เขาเป็นจักรพรรดิแห่งเพลิงก็ได้งั้นเหรอ และถูกเขาฆ่าตายอีกครั้ง เออ นั่นมันอะไรกัน ว้าว คนงามของข้า เรารู้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของข้าหรือยัง เออ ข้าต้องใช้ทั้งชีวิตลืมภาคเมื่อครู่นี้ยังไงเนี่ย ข้าขอแนะนำตัวอีกครั้ง ข้าคือองค์ชายเก้า ไปลี่เหยียนซู ซุงเป็ดจื้อ อายุ 18 ปี ยาว 5 นิ้ว ใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วยามต่อหนึ่งครั้ง ฮะ ข้าไม่ได้อยากรู้โว้ย เจ้าอย่าตามข้ามานะ เรามาเริ่มจากการเป็นสหายกันก่อนก็ได้ เฮ้ย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าจริงใจต่อเจ้า เจ้ามองข้าหน่อยสิ มา ฮึฮึ คงมีเพียงวิธีนี้ โอ้ย เวลานี้แหละ ฮะ ไม่เป็นไร ข้ารู้ว่าคนงามไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย ข้าจงใจโว้ย ข้าไม่มีความสนใจเด็กเกาะแกะอย่างเจ้า อ๋อ ท่าทางที่เจ้าปฏิเสธข้าฉันหล่อเหลายิ่งนัก รีบเหยียบข้าให้อยู่ใต้เจ้าย่ำยีข้าที เออ กระจนที่พักฮ่องเต้ ขึ้นบรรณาการที่แคว้นลั่วซานส่งมาปีนี้ลดลงไปถึงสองส่วน ช่วงก่อนหน้านี้ศาสนาแห่งเพลิง การเขตชายแดนแคว้นไปลี่ได้ยินมาว่าลั่วซานช่วยเปิดช่องทางให้พวกเขา จะบังอาจเกินไปแล้ว ศาสนาแห่งเพลิงมีการกระทำเช่นมารร้ายราชวงศ์ลั่วซานต้องไม่รู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนพะยะค่ะ ทั้งหมดนี่จะต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆ ถึงเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ลั่วซาน แต่ข้าก็ยังเชื่อใจเจ้า ไม่เช่นนั้น คงไม่ให้ปานซิงแต่งกับเจ้าหรอก ลูกยินดีแบ่งเบาภาระเสด็จพ่อนำทัพออกปราบศาสนาแห่งเพลิงเพื่อความสงบพะยะค่ะ อ๋องอี้เจ้าเห็นว่าอย่างไร เป็นอย่างที่คิดไว้ ตาเฒ่าจิ้งจอกนี่ยังไม่ล้มเลิกความคิดเรื่องแต่งงาน กระหม่อมยินดีนำกำลังช่วยเสริมทัพออกรบกับอ๋องฉานซานพะยะค่ะ เช่นนั้นก็ลำบากเจ้าแล้ว ฟู่ซานในสนามรบนั้นมีดาบไม่มีตา เจ้าต้องดูแลอ๋องอี้ให้ดี ลูกมีกลยุทธ์ทางการรบจะกราบทูลเสด็จพ่อพอดี เฮ้อพวกเจ้าออกไปก่อน อาซีเจ้าอยู่ก่อนข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าพะยะค่ะ ชิมีเพียงเวลาที่ต้องการใช้ข้าถึงจะให้ความสนใจข้าสินะ อาซีมานี่ พวกเรามาคุยกัน เฮ้อในที่สุดก็สลัดเจ้าหมอนี่ออกไปได้อะเจ้าไปไหนมา กลับไปกับข้า เขาเป็นอะไรไป